Seven eight nine
Let's go สวัสดีครับพวกเรา DICE เย้วันนี้สิ่งที่พวกเรารอคอยมันมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เพราะว่าวันนี้พวกเราจะได้มา reaction เพลงรักเธอใหม่ได้หรือเปล่า One More Chance ของพี่พี่ MXFRUIT
เป็นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
พี่ฟังแล้ว
จริงๆ คือได้ยิน
จริงๆอ่ะผมกับพี่อโปอันนี้ต้องเล่าเลย ผมกับพี่อโปอ่ะไปแอบส่องเขาตอนที่เขาซ้อมอยู่
จริงๆ แอบส่องตอนที่เขาซ้อมอยู่ครับรู้สึกแล้วรู้สึกว่าชอบเพลงมากเลย ขอให้โอปาเพชรลองให้ฟัง
คือเหมือนตอนนั้นน่ะเขาเห็นว่าเราไปแอบดูใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าเข้ามาเลย แล้วเขาโชว์ให้เราเลยตอนนั้นแล้วประทับประทับใจมากชอบเพลงนี้ที่สุด
โชว์เต้นโชว์เพลงอะเหรอ
ประทับร่าง
คือคือบอกเลยนะว่าว่าว่า MXFRUIT อะดู alive มาก เพราะอะไร เพราะทำถึงไง
อยากดูแล้วทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
งั้นก็ไปดูกันเลย
Welcome
Study Student
Study Students
Class ปลอมอ่ะ
Class Reunion
โอ้พี่ตูสวยมากเฮ้ยนี่มันพี่เก่ง
เอ้ยพี่เก่ง
นี่มันพี่เก่ง
โอ้
ว้าว
เหนือ
สวยมาก
เรา
ขนลุก
vocal อะ vocal
เฮ้ยคิดเหมือนกันนะ
เปียดมาก คนปกติเดินมาร้องเพลง
ขนลุกจริงขนลุกจริง
เอ็ม วี สวยจังเอาแล้วกูมาแล้ว
อุ้ยสวยนะ
เนี่ยทำแบบนี้บ้างคนคนทำคนใช้ชีวิตกันเดี๋ยวเราเดินมาร้องเพลงใส่ อยากทำบ้างอะ
ว้าว
สวยมากอ่ะ
พี่เพชร
อุ้ยเขาปล่อยมือกันอ่ะ
ปล่อยทำไม
เขาปล่อยกันทำไม
ปล่อยมือกันเลย
ทำไมพี่ปอเราได้หมดละ
นี่เขาปล่อยใน
ก็บอกแล้ว
โอ้
เฮ้ยแฝดแฝด
ฝอมาก
พี่เชลเป็นแฝดกับผม
อยู่วงเดียวกับ MADDOC เลย
แฝดแฝด
พี่โฟน
ตรงเนี้ย
ลุกขึ้นมาสิ
เสียงของความหมาย
เอาละ เขามีปัญหากัน
เสียงของพวกแกมีความหมายนะเว้ย
พี่เก่งหล่อจริง เออ
นี่เขาเป็นนางฟ้ากันเหรอหรือว่าอะไร
ซีนจบมีเกิ
เขาสอน
โอ้
มีคนหนึ่งดามคออยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาละ ซ่อนอะไรไว้
อะไร
พร้อม
อุ้ยเขาขอกันไปพร้อม
เอาตัวติ๊กเยอะ
เอาวิ่งเข้ามาแล้วเฮ้ยอายแล้ว
อันนี้คือ flashback ใช่ปะอันนี้คือ flashback ตอนที่เขาไปโรงเรียน
พร้อม
อ้าวพี่ตูทำไมพี่ตูทำอย่างนี้ล่ะ
yes or no
อุ้ยอุ้ยเสียใจนะอย่างเงี้ย
อ้าวพี่ตูครับ
No I want
อ้าวพี่ตูร้องไห้
ว้าวอุ้ยเสียงเสียงสวรรค์
บังลม
เสียงเขาพวกแกมีความหมาย เออ
เพลงดีมากเลยอ่ะ
พี่แกพี่แก
เอาละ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 
โอ้ลูกโป่งเยอะมาก
โว้
อยากกระโดดกระโดดใส่
สรุปเขาจะไปไหมผม
พร้อมพง yes
เขาอุ้ยเขากอดกัน
โอ้ย
โอ้ยไอเดือนมันสวยนะ
พี่เดือนสวยมากเอาดี
โอ้ยชอบ ad-lib
ชอบอ่ะเอ้ยตายละ
หมายถึง
บิ๊กฟุตไงโอ้ยอ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
กูขอขอขออะไรนะ ขอขออะไรนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เขาบอกที
ถ่าย yearbook yearbook
แล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ชอบเลยอ่ะ
เขาชอบ เอ็ม วี จริงๆกับเพลง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มีบางอย่างแน่
อุ้ยพี่เก่งหล่อมาก
นี่ชอบพี่เก่งมากอ่ะ อ้าวดับเลย
อ้าว
เธออยู่ใน
อ้าว
เราอยู่หลังกล้อง
จบแล้ว
เย้
และนี่เราจะต้องคิดต่ออีกแล้วหรือนี่ว่ามันเป็นยังไง
ปลายเปิดปลายเปิด อันนี้คือใช้ความคิดกันอยู่
คือมันนัวอืมก็มันนัวมันแบบมันมันแบบโฟกูมันอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเข้าใจปะ story หนึ่งแล้ว MXFRUIT สวยสองพี่เก่งพี่ตูเสียงร้องอีก ต้องให้คำนี้เลยคำเดียว ใครชอบซีนไหนใน เอ็ม วี บ้างขออนุญาตพูดหน่อย
ผมเลยเหรอ
เข้าจมูกเลย
ต้องบอกกันว่า เอ็ม วี นี้แบบถึงแม้จะแบบว่ามีนางเอกกับพระเอก MXFRUIT ก็แบบเด่นมากใน เอ็ม วี นี้
เขาเรียกว่าเปล่งประกาย
ใช่คือแบบว่าสวยมากสวยทุกคนเลยครับ แบบพี่เดือนสวยมาก
จริง ไอเดือนสวยมากเลยอ่ะไอแต่ว่าเอาจริงๆ MXFRUIT สวยทุกคนนะ
ใช่ แค่ตอนแรกแบบพี่พี่พี่เดือนเป็นคนเปิดมาแล้วผมก็แบบโอ้
มันพุ่งออกมา
มันไม่ทันตั้งตัวปะมันแบบอยู่ดีก็พุ่งขึ้นมา
เหมือนเหมือนตอนนั้นพี่ตูน่าจะเดินผ่านแล้วก็เป็นพี่พี่เดือนอ่ะยืนอยู่ตรงนั้น ตอนนั้นน่าจะซีนโปรดเลยครับ
นี่ชอบซีนของ MXFRUIT ทุกคนที่โผล่ออกมา ในแบบมีการสอดแทรกออกมาระหว่างที่แบบมีการ story ก็จะมีแบบเลื่อนมาเลื่อนมา แล้วคือมันคือสวยมากอ่ะ แบบ
เอ็ม วี นี้ทุกคนดูต้องประมวลผลเนาะ
เออมันมันมีอะไรเยอะอ่ะ
มีอะไรเยอะมาก
ซึ่งซึ่งมันดีนะ
เอ็ม วี แรกด้วยป่ะที่แบบมีพระเอกนางเอก
ใช่ใช่
เออที่ที่ที่ไม่ใช่
แค่ MXFRUIT
แค่ MXFRUIT หรือแบบแค่พวกเราหรือแค่บัสอะไร
อุ้ยจริงอันนี้เป็นแบบว่าเป็นเพลง เอ็ม วี แรกในค่ายแบบว่าในในทาดาเลยป่ะที่แบบว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ จริง
แล้วพี่จีสังชอบซีนอะไรครับ
โอ้ยยังต้องประมวลผลอยู่ตอนเนี้ยคือเยอะมากอ่ะ
ผมกำลังผมกำลังคิดอยู่ คือผมรู้สึกว่าสีผมของพี่โอปป้าเพชรเนี่ยมันตะลึงขึ้นมา
โอ้มันมันสวยเออ
ใช่ คือจังหวะที่พี่โอปป้าเพชรร้องฮุกที่สองเนี่ย คือผมฮบ
ฮอปคืออะไร
แบบ
ขยาย
ฮอปคือแบบ
คนดูไม่เข้าใจ
สวยสวยจนเราต้องแบบฮบอย่างนี้เลย
มันมันคืออาการอาการเขิน
กั้นหายใจ
ใช่ ผมเห็นชาวชาวเน็ตเขาทำกันครับซีนทุกคนที่ออกมานะครับ คือสวยหมดทุกคนเลยแล้วก็ชอบมากๆ โดยเฉพาะพี่เก่งกับพี่ตูนนะครับ เก่งมากๆแต่ก็ยังยังไม่แน่ใจนะครับว่าแบบตอนจบแบบว่าเขาไปทำอะไรกันต่อ
นี่ว่าเขาพูดว่าพี่ตูพูดว่า ขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหม
พี่ตูแล้วก็กองแต่คืนตังค์หน่อยสิ ที่ยืมไปตอนมปลายน่ะ ที่ยืมที่เธอยืมเราไปตอนมปลายน่ะ เราไม่มีตังค์ซื้อสุดชื่อสุดเออสิบปีผ่านมา
แล้วพี่เล็กล่ะ
ผมชอบซีนที่แบบว่าเปิดตัวของแต่ละคนที่เดินออกมาเลย มันรู้สึกว่าทุกคนเด่นมากๆ ตอนเขาแบบร้องท่อนตัวเองอะไรเงี้ย ใช่ครับ แบบว่ามันดูเหมือน story กำลังเล่าเรื่องอยู่แล้วแบบมีคนเล่าเรื่องผ่านเข้ามาอะไรเงี้ย ชอบมากครับ
ของของซังน่าน่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าซังชอบท่อนรวมแบบที่เป็นยืนเรียงกันหลายๆคนอะแล้วแล้วเวลามันเปิดมา มันจะสร้างแบบ Impact ที่แบบขนลุกอะที่มันจะเป็น feel แบบเปิดโฉมนางฟ้าทั้งห้าอะไรอย่างนั้นนะแบบรู้สึกแบบมันมี Impact มาก เพราะว่าทั้ง เอ็ม วี จะเห็นแบบการแสดงเป็นหลักๆไงแล้วพอมาแบบมีอะไรแบบนี้ขั้นแล้วมันแบบ แล้วเรื่องเรื่อง part acting เนี่ยตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าประมวลผลเยอะมาก ตีความไปในหัวด้วย แต่แต่แต่ชอบมากเลยนะ เย่
ของผมชอบซีนที่พี่เก่งยืนถือป้ายว่าไปงาน prom กันไหม ใช่ แบบว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่แบบน่ารักมากๆเลยครับ แบบว่าในแบบเนื้อเรื่องใน part เนื้อเรื่อง รู้สึกว่าเป็นซีนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอุ้ยคนผู้ชายคนหนึงจะยืนมาถืออย่างนี้ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยหมายถึงแบบว่าเป็นผมผมเองผมก็จะเดินไปบอกดีๆอะไรอย่างนี้ แต่แบบว่าพอมันมีอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยครับ
เสร็จแล้วตอนที่ตอนต่อมาตอนที่เขาเข้ามาเห็นแล้วเขาวิ่งออกไป
เอออันอันนั้นก็แล้วแต่สถานการณ์
ผมชอบที่จริงแบบ ก็ชอบทุกซีน แต่เอาเอาเป็นซีนซีนที่พี่ๆมีเหมือนเหมือนเหมือนคล้ายๆของทุกคนที่แบบ ตอนนี้ยังประมวลผลผ่านเนื้อเรื่องไม่ไม่ทัน มันต้องดูรอบสองไงทุกคน ก็คือตอนนี้ชอบซีนทุกซีนเลยที่พี่ MXFRUIT ออกมาครับ เพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าแบบเป็น เอ็ม วี ที่มีเนื้อเรื่องมีพระเอกนางเอก แต่แบบรู้สึกเหมือนว่าพี่พี่ MXFRUIT เขาก็ยังทำหน้าที่ใน part ของตัวเองได้ดี คือแบบเขาแบบเปล่งประกายในตัวเองอะ
สำหรับผมนะครับ โดยรวม เอ็ม วี นี้เนี่ยผมชอบการที่ในแต่ละฉากเนี่ย สมมุติว่าเป็นฉากของพี่เก่งกับพี่ตูกำลังแบบคุยคุยกันอยู่ใช่ไหมแล้วมี MXFRUIT เดินมา แล้วสีมันจะเปลี่ยนนะครับแบบการเปลี่ยนของสีการโดยภาพรวมของสี เอ็ม วี เนี่ยครับผมชอบมากด้วยความที่พี่จีเนี่ยเคยทำ เอ็ม วี Trap You สีก็เลิศเหมือนกัน เอ็ม วี นี้ก็เลิศเหมือนเดิมเลยครับสีเนี่ยผมชอบมาก
ครับของผมอะชอบซีนที่พี่พี่ MXFRUIT โผล่กันมา ห้า คน ผมชอบเพราะว่าพี่มินพูดว่า mean girl แล้วมัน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 นึกถึงแล้วมันตลกอะแล้วแล้วผมชอบมากมันเป็นซีนที่แบบว่า Impact อะคือก่อนหน้าเนี้ยตอนแรกตอนที่เขายังไม่โผล่มาพร้อมกันที่เขาโผล่มาทีละคนทีละทีละคนทีละคนอะผมก็แบบชอบชอบมากแล้วผมรู้สึกว่าพี่ MXFRUIT ทุกคนดูแบบออร่าออร่ามาแล้ว แล้วก็พอมันเหมือนมาอยู่ด้วยกัน ห้า คนปุ๊บมันแบบบูมอ่ะมันแบบ
มาระเบิด
อ๋อใช่มันระเบิดอ่านั่นแหละครับผม แล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้พี่เชลเป็น twin นะครับ like a twin like a twin you know
ครับผมก็ของเจเอาจริงๆชอบเพลงนี้มากแบบว่าชอบแบบชอบมากๆเลยด้วยแบบเนื้อหามันแบบค่อนข้างตรงด้วยอะไรเงี้ยฟังแล้วมันเข้าใจเลยอะเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะกับเนื้อเพลงอะไรเงี้ยใช่บวกกับตัว เอ็ม วี ที่พี่จีนทำมาอย่างแรกต้องชมว่าภาพแบบว่าสวยมาก ภาพดีตั้งแต่ Trap You แล้วจนมาถึงเพลงนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจในผลงานพี่จีนมากๆครับแล้วก็ส่วนเนื้อเรื่อง เอ็ม วี ก็รู้สึกว่า มันส่งเสริมกันอะทุกครั้งที่ MXFRUIT ออกมาไม่ได้ออกมาเยอะมาก แต่มันออกออกมาทุกครั้งด้วยความแบบ Impact แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของพระเอกนางเอกให้มันแบบว่ากลมกล่อมอะรู้สึกว่าไม่ได้ชอบ part ไหนเป็นพิเศษเพราะรู้สึกว่าทั้ง เอ็ม วี มันมันต้องดูโดยรวมมันมันเลยแบบกลมกล่อมมากๆเลยรู้สึกว่าชอบ เอ็ม วี นี้มากๆครับ แล้วก็จะไปช่วยปั่นวิวให้แน่นอน <laughs> คือดีเลยครับ
เอ้ยผมขอนิดนึงได้ไหม
อ่ะได้
ผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมดู เอ็ม วี MXFRUIT อะผมอะจะไม่ตั้งใจดู เอ็ม วี อย่างเดียวอะผมจะแบบครึ่งหนึ่งดู เอ็ม วี อีกครึ่งหนึ่งคือฟังอะคือปกติเวลาเวลาดู เอ็ม วี ทั่วไปผมจะดู เอ็ม วี ถ้าฟังผมก็จะไปเปิดฟัง แต่อันนี้คือแบบมันต้องทำพร้อมกันอะเพราะมันแบบมันมัน
จึ้งอะเนาะ
มันดีมาก
เสียงมันแทงทะลุหูเกินอะ
ใช่แบบชอบชอบมากจริง ๆ ครับผม เหมือนเพลงนี้มีพี่แทนลิปตามาแต่งให้ด้วยใช่ไหมใช่ครับสุดยอดมาก
ชอบมากครับ
MXFRUIT มาแน่ พูดได้เลยนะ เอาหัวนี้เป็นประกันว่าซิงเกิลเนี้ยมาแน่
จริง
ก็ซิงเกิลนี้นะครับ ถือว่าพี่พี MXFRUIT ก็ทำได้ดีอยู่แล้วทำออกมาได้ดีแล้วก็ดีขึ้นไปอีกอ่ะ
สุดยอด
อะไรใหม่ๆ ถ้าทุกคนเห็นว่าดีแล้วถ้าฟังแล้วก็ดี ทุกคนอย่าลืมไปฟังในสตรีมมิ่งแล้วก็ไปปั่นวิวให้พี่พี MXFRUIT เยอะๆ
ครับผม
ความต้องร่วมด้วยช่วยกันนะ
ใช่
รวมถึงทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ ว่ามันทำถึงนี่จริง
พี่อโปถ้าสมมติเราอยากดู เอ็ม วี One More Chance ของพี่พี่ MXFRUIT เราต้องดูที่ไหน
ก็ไปดูใน YouTube Tada Labels ไง และพร้อมกับฟังได้ทุก streaming platform
Yes sir
keyword นี้เลย
อืม
อะไรเด็ก
มา
และสำหรับการปิดจบวันนี้อ่ะชีอยากพูดครับ
เฮ้ยดีใจมาสำหรับเลิกงานยามดีวันนี้
ใช่
ฝากผลงาน
พวกเรา
ของเราสิ
อ๋อของเราอ๋อโทษทีพี่โทษทีโทษทีก็ปิดจบ
รีบเลยอ่ะ
ก็ปิดจบอ๋อโถแล้วก็อย่างที่พี่โปกล่าวไปครับผม เอ็ม วี พี่ MXFRUIT ก็ดูได้ใน YouTube Tada Label ใช่ไหม แต่ของเราก็หยุดดูเลยเหรอ
ของเราก็ยังดูได้เหมือนกันใน YouTube ที่เดียวกับพี่ MXFRUIT เลยครับ
ใช่ครับผม YouTube Tada Labels ครับ
แบบกดดู เอ็ม วี พี่ MXFRUIT แล้วพี่แบบมันอาจจะขึ้นคลิปแนะนำต่อไปเป็นของ DICE เนี้ย
ใช่
เออต่อไปเป็นของบัสอะแล้ววนมา MXFRUIT ใหม่อะวนๆกันอยู่เท่านี้นั่นแหละ
อ่า
ฟังวนไปเลย
คือเปิด Tada Label เปิดทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ ดูทุกคลิป
จริง
ใช่
ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ YouTube ช่องนี้ด้วยนะ หวังว่าทุกคน
ได้ไหม
หวังว่ากระดิ่งกิ้งกิ้งกริ๊งหวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขสนุกแล้วก็ความอรรถรสกับคลิปนี้สำหรับวันนี้
เอ้ยสำหรับเลิกงามยามดีวันนี้ ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you see you next time One more chance เดือน chance ปี chance นะครับผม ฝากด้วยครับ
เดียวที่สำคัญ
ปี chance ก็จะนานหน่อย แต่ one chance เนี่ยแป๊บเดียว วันเดียวพรุ่งนี้ก็ถึงละ เดือน chance ก็ถัดๆไปก่อน
บ๊ายบาย
มองอะไร ก็มันมี one chance เดือน chance ปี chance หรือเปล่า
จบ ต่อต่อท่อนท่อนบิดด้วยท่อนบิด
สวัสดีครับ
ทำไมมันมันอ่ะ
ค่อยๆเฟด
เพียโพส